สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ในสัปดาห์ที่สี่ คืนวันเสาร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าอาร์เซนอลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สาม ประตูต่อศูนย์ อาร์เซนอลได้ประตูมาจากซูบิเมนดี้นาทีที่ สามสิบสอง และ เจ็ดสิบเก้า และโยเคเรสยิงในนาทีที่ สี่สิบหก บอร์นมัธชนะไบรตัน สอง ประตูต่อหนึ่ง บอร์นมัธได้ประตูมาจากสกอตนาทีที่ สิบแปด เซเมนโยยิงจุดโทษนาทีที่ หกสิบเอ็ด ส่วนไบรตันได้หนึ่งประตูมาจากมิโตมะนาทีที่ สี่สิบแปด นิวคาสเซิลเฉือนชนะวูฟแฮมตัน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูมาจากวอเทอร์มาเดอร์นาทีที่ ยี่สิบเก้า เอเวอร์ตันเสมอกับแอสตันวิลล่า ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ คริสตัลพาเลซเสมอซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ฟูแล่มชนะลีดยูไนเต็ด หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดยได้ประตูมาจากกู๊ดมุนสันนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ซึ่งเป็นการทำเข้าประตูตัวเอง เวสต์แฮมเหลือผู้เล่น สิบ คนค่ะ เปิดบ้านแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์ ประตูต่อสาม สเปอร์ได้ สาม ประตูมาจากซานาทีที่ สี่สิบเจ็ด เบิร์กวอลนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด และฟานเดอร์เฟนนาทีที่ หกสิบสี่ เบรนท์ฟอร์ดเสมอเชลซี สอง ประตูต่อสอง เบรนท์ฟอร์ดได้ประตูมาจากชาเดอร์นาทีที่ สามสิบห้า และคาวันโยนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม ส่วนเชลซีได้ สอง ประตูมาจากพาเมอร์นาทีที่ หกสิบเอ็ด และไก่เซโดนาทีที่ แปดสิบห้า ค่ะ จากนั้นไปดูกันที่สถานการณ์ตารางคะแนนล่าสุดนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก สัปดาห์ที่ สี่ นั้นยังแข่งไม่ครบแล้วค่ะ อันดับที่ หนึ่ง ถึงอันดับที่ สี่ นะคะ ซึ่งได้แก่อาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ลิเวอร์พูล และบอร์นมัธ มีทีมละ เก้า แต้ม แต่ว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลลงแข่งน้อยกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง นัดนะคะ คืนนี้หากเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จ ลิเวอร์พูลจะขึ้นนำเป็นจ่าฝูง อันดับที่ ห้า เชลซีค่ะ สี่ นัดมี แปด แต้ม อันดับ หก เอเวอร์ตัน และอันดับที่ เจ็ด ซันเดอร์แลนด์ มี เจ็ด แต้มเท่ากันนะคะ แตกต่างกันที่ผลประตูได้เสีย คริสตัลพาเลซอันดับที่ แปด ค่ะ มี หก แต้ม อันดับ เก้า นิวคาสเซิล ห้า แต้มเท่ากันกับอันดับที่ สิบ คือฟูแล่มนะคะ ส่วนอันดับ สิบเอ็ด แมนยูค่ะ จะลงทำการแข่งขันในคืนนี้ลงแข่งไป สาม นัดมี สี่ แต้ม เบรนท์ฟอร์ด อันดับที่ สิบสอง นะคะ สี่ แต้ม เช่นเดียวกันกับอันดับ สิบสาม ไบรตัน อันดับ สิบสี่ ฟอเรสต์ และอันดับ สิบห้า คือลีดยูไนเต็ดค่ะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ อันดับที่ สิบหก ลงแข่งไป สาม นัดมี สาม แต้มนะคะ อันดับ สิบเจ็ด เบอร์ลี่ สาม นัดมี สาม แต้ม อันดับ สิบแปด เวสต์แฮมค่ะ ลงแข่งไป สี่ นัดมี สาม แต้ม อันดับ สิบเก้า แอสตันวิลล่า มี สอง แต้มนะคะ จากการลงแข่ง สี่ นัด ส่วนอันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตัน ลงแข่ง สี่ นัด ยังไม่มีแต้มค่ะ ไปดูโปรแกรมการแข่งขันนะคะสำหรับคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบอร์ลี่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ จะทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที ทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ